ลงมาเร็ว ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ มาเขาปลาร้าเขาปลาร้า โกก็คือภาพเขียนโบราณ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ทางระหว่างไปโคตรโหด โคตรมากเลย
เขาปลาร้าหุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีครับ
ยุบแล้ว
ใกล้ถึงแล้วอีก200 เมตร
อุ้ย จุดชมวิว
มีเด็กน้อยแอบตื่นเต้นเดินนำหน้าไปแล้ว
อุ้ยสวยมาก โอ้ โหมันสวยอย่าเพิ่งออกนะใครที่มาดูอ่ะ จะให้ดูวิวโอ้สวยมากพิยุทธมาเร็วตื่นเต้นมาก หายเหนื่อย
โอ้ย
โอ้ออกไปเองว่า
กย15ต้องเข้านะครับมาช่วงนี้ฝนตก แต่อากาศดีมาก
เฮ้ยพี่
โอ้โห
แล้วภาพเขียนโบราณอยู่ตรงไหนอะ
โอ้ สวยมาก โอ้โห เหมือนอยู่คนละโลกเลยครับ เหมือนอยู่คนละโลกเลย โอ้ บรรยากาศสวยมาก
พี่มันเขียนว่าทางขึ้นเขียน ภาพเขียน นี่ ทุกคน มันสวย
เอาให้พักสายตาสักครู่ครับ
สวยมาก โอ้โห สู้ตาเนื้อไม่ได้เลยในกล้อง
พี่เก๋มาเที่ยวนะครับพี่เก๋ครับพี่เก๋สิทธิพงศ์นะครับ
สวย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 
จะไปบ่อยนะครับโพไซดอนน่ะ มาเที่ยวธรรมชาติบ้างนะครับพี่เก๋ครับ
สวยมาก วิวอุทัยธานีนะ
โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้นะครับจากจุดขึ้นนะครับ 1,400 เมตร
นี่ ดู
ถึงจุดชมวิวแล้วครับแต่ยังไม่ถึงภาพวาดประวัติศาสตร์นะฮะ
ธรณีสันฐานของภูเขาหินปูน เปิดถ้ำล่าสัตว์ป่าเขาถ้ำประทุน นี่ตามนี้เลย
ว้าวว้าวว้าว
เป็นวิวสูงจริงอะ
โอ้ย
คนมาเที่ยวสุดยอดเนาะ
โอ้ย เอ้ย
พี่จะขึ้นได้ไหมนะดู ทางขึ้น ทางลงชมภาพ
โอ้โหบรรยากาศดีมาก
อะไรวะ
ใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับงานนี้
พี่แล้วเราจะขึ้นได้เหรอ
สวยมากสวยมาก เดี๋ยวจะค่อยๆแพนให้ดูนะครับ
อ๋อมันอยู่ในถ้ำจริงๆพี่ยุทธ
ว้าว
ขอออกจากไลน์นะเดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน
ไม่น่าเชื่อว่าจังหวัดอุทัยธานีจะมีธรรมชาติที่สวยงามขนาดนี้นะครับ เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาเที่ยวกันนะครับ พี่แอน มาดูหนูด้วยนะ โอ้บรรยากาศดีมาก เขาปลาร้านะครับที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานีบรรยากาศดีมาก มาช่วงนี้ฝนจะตกนะครับแต่ว่าก็พอขึ้นได้ แต่ว่าทางก็ลำบากพอสมควรนะครับใครที่ชอบผจญภัยก็เชิญเลยนะครับ บรรยากาศดีมากดีจริงๆดีจริงๆครับ โอ้โห เอามีเด็กน้อยนะครับจะเป็นลมครับเด็กน้อยจะเป็นลมนะครับ
เป็นลมอะไรล่ะ
โอ้สวยมากครับสวยมาก สวยจริงๆ
พี่แล้วเราจะขึ้นกันยังไง ขึ้นตรงเนี้ยเลาะไปแล้วก็นั่นเหรอ
เอาไปย่างไปย่าง
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวค่อยลงมาถ่ายก็ได้
จะลงมาถ่ายเหรอ
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ภาพเขียนสีประวัติศาสตร์นะครับ
พี่มันขึ้น ทางขึ้นมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
เฮ้ยแล้วมันขึ้นทางไหนครับเนี่ย แล้วขึ้นทางไหนครับ
ทางลงชมภาพเขียนสี
มันต้องขึ้นอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ
นี่ทางลง นี่ อยู่ตรงนี้
ไหน อ๋อเจอทางลงแล้วครับ โอ้โห ตายตายตาย
คิดว่านี่คิดว่าให้มันขึ้นตรงนี้
โอ้แต่สวยมากสวยจริงๆครับ
ถ้ามันไม่มีทาง
วิวตรงมุมนี้สวยมากจุดนี้สวยมาก
อย่าลืมมาถ่ายนะสวยจริงๆ
ขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมนะครับขอบคุณมากๆเลยฮะ น่ารักที่สุด ขอบคุณพี่แอนแล้วก็น้องเก๋สุดหล่อด้วยนะครับ
โอ้โหยุงกัด
เอาไปต่อ
ถ่ายพาราโนมาก่อน
โอ้จะลงยังไงเนี่ย โอ้โห ตายตาย โหแต่ โหนึกถึงเมืองจีนเลยอะ โอ้โหสวยมากสวยจริง
โอ้ยยุง
สวยมากครับสวยมาก
โอ้ยยุงกัดจนขนลุก
โหสวยสวยสวย สวยมาก เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่ง มุมเดิม
โอ้ย
อีอะ เดี๋ยวพาไปชมภาพวาดสีนะครับประวัติศาสตร์เขามีอายุ 2,000 ปีนะฮะ
โอ้โห
โอ้โห ก่อนที่จะเดินทางมานี่ฝนตกนะครับแต่ว่าฝนมันหยุดตกแล้วก็เลยเดินขึ้นได้ โอ้ ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเลยฮะการผจญภัย อย่าเพิ่งหนีกันนะชมไปด้วยกันนะครับ
มีคน
ใครหนีแล้วมีแช่งด้วย
พี่ยศมีคนไปยวน
อ้าว มีเด็กน้อยนะครับจะกิ้งลงมาแล้วครับ
โอ้แต่สวยจริงๆ เป็นความสวยที่แบบจำใน memory ได้อย่างเดียวอะถ่ายรูปมาก็ไม่ค่อยสวย
พี่แอนมาเที่ยวนะครับ โอ้โหทาง สวยสวยสวย มาช่วงนี้ก็ติดกย15ทามาให้เรียบร้อยนะฮะ ยุงเยอะครับ แต่ทางลำบากครับทางลำบาก
เห็นแล้วเหรอ
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นเขาหินปูน สวยมาก น้ำจะหมดขวดแล้วครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
รอด้วย
มีเด็กน้อย ให้ไวให้ไว เดี๋ยวรอเด็กน้อยกันนะครับ
อุ้ยหนูว่าข้างหน้าวะ แล้วคนโบราณเขามานะมาเขียนนะ
ให้ไวเลยให้ไวเลยเนี่ยยังหนุ่มยังแน่นนี่มันไวๆหน่อย
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้าเหมือนเห็นแล้วถ้ำสวยมาก เร็ว
<laughs> เวอร์เวอร์แล้ว
ตรงนี้สวยจริงเดี๋ยวหนูเปิดไลฟ์เลย
โหจะขึ้นยังไงวะเนี่ย เป็นลิงแล้วทีนี้ ฝนจะเพิ่งตกนะ โอ้โห สวยมาก
ไปโก้
เอาเร็วๆเลยเร็วๆเลย มีคนดูไหมเนี่ย
อยู่ข้างหน้า
ขอบคุณพี่แอนน้องเก๋นะครับที่เข้ามาดู เดี๋ยว เอาบรรยากาศสวยๆส่ง EMS ไปให้นะครับ
สวยมาก เวอร์เวอร์
โอ้โหทางขึ้นลำบากจริงแต่ใครที่ชอบผจญภัยนะครับแนวนี้เนี่ย ถือว่าคุ้มเลยครับ คุ้มค่าที่มา โอ้ เจอจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ โอ้ย
เรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวนะฮะจะสูง
โหใครที่มาเที่ยวหุบป่าตาดนะ
โอ้
ต้องเลยมาเลยแต่ต้อง แข็งแรงพอสมควร
โหเด็กน้อยเดินช้ามากเลยครับ
โอ้มีน้ำหยดด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เสียงกล้องโอ้โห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 
มีคนตื่นเต้น
โอ้โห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  มีเสียงกล้องด้วย
โอ้ถึงแล้ว เดี๋ยวไล่ไปตั้งแต่ โคนต้นไม้เลยนะครับนี่
โอ้
ถึงแล้วภาพวาดประวัติศาสตร์นะครับ
โห สวยมาก โอ้
โอ้โหสวยจริงครับสวยมาก
อุ้ยมาดูวิวตรงนี้ โอ้มันสวยอ่ะ
มาเที่ยวธรรมชาติแล้วก็นี่นะครับ โปรดอย่าขีดเขียนผนังถ้ำนะฮะ Do not write or scratch on cave wall ภาษาปากีสได้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาชมภาพวาดนะฮะ
ตรงนี้ไหล
ใครที่มาดูไลฟ์นี้นะขอให้โชคดีนะครับวันนาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยนะครับ
มีน้ำฝนไหล
ถึงแล้วครับ
มาตรงนี้เลย
ภาพวาดสีประวัติศาสตร์อายุกว่า
ในกล้อง
2,000 ปี
แล้วความสูงของถ้ำ
เขาบอกว่าสีที่ใช้วาดเนี่ยเป็นสี อะไรนะฮะผสมกับยางไม้อะครับ
โอ้โหแล้วตรงนี้เป็นโถงข้างบนเป็นป่าไม้แล้วก็มี
โอ้โห
อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรช่อง
ครับนี่ครับภาพวาด
แล้วน้ำหยดลงมา สวย
โอ้ย
ด้วยความที่มันเป็นผนังใช่ไหมผนัง คนโบราณเขาก็เขียนภาพวาดไว้ เพื่อสื่อถึงเรื่องราวสมัยก่อน
ก็ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยเพราะเราเป็นนักกีฬาเราจะไม่เหนื่อยนะครับ
ยางนะ
เพราะปีนี้เพิ่ง45นะครับ
แต่ที่ความรู้
<laughs> ไม่ใช่54นะครับ
ได้พูดอย่างนี้
นี่ครับภาพวาดประวัติศาสตร์ที่ โอ้โห ก็อายุกว่า 2,000 ปีนะครับ
อันนี้เขาเขียน
ที่ผนังถ้ำนะครับที่เขาปารานะครับหุบป่าถาด อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะครับถ้าใครมีโอกาสเนี่ยอยากให้มาเที่ยวชมนะครับ แนวผจญภัยเลยฮะ
ภาพแรกก็
มาหน้าฝนก็จะอาจลำบากนิดนึงจะลำบากหน่อยเตรียมยายุงทามาให้เรียบร้อยนะครับเพราะยุงเยอะมาก
จะเป็นประมาณ
สวยสวยมากครับใคร สวยจริงฮะสวยจริงบรรยากาศดีมากครับ โอ้โหยุงเกาะมือเลยครับ
นี่ อันนี้ นี่ทาย เดี๋ยวอันนี้สื่อถึงอะไร เป็นรูปคนแล้วก็มีสัตว์เลี้ยง เนี่ย
อธิบายภาพให้หน่อยสิครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้น่าจะเป็นแบบมันเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยว่ามันเป็นน่าจะเป็นยุคที่เริ่มแรกที่แบบ เริ่มเลี้ยงสัตว์เองอะเดานะ เนี่ย ก็ดูมีสัตว์เลี้ยงมีการจูง
อ๋อ
ติดไว้กับคนนะ แล้วนู้นน่าจะเป็นแบบ ที่อุทัยธานีอะครับมันจะเป็นตลาดนัดโคกระบือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอะ
อืม
อันนี้ก็น่าจะเริ่มที่ มีการเลี้ยงสัตว์เอง
อ่า
เริ่มมีการเพาะปลูกปะ
อืม
เนี่ย อันนี้คนเลี้ยงควายหนึ่งคนข้างบนก็มี
โอ้มีข้างบนขึ้นอีกนะครับมีข้างบนอีกฮะ
แล้วตรงนู้นก็มีปะ
ภาพวาดมีข้างบน
ขึ้นไปดูข้างบน เราก็ไม่ได้อ่านป้ายเลยเนาะว่ามันเกิดจากอะไรอะ
โอ้โห
ตื่นเต้นอยู่
โอ้โห สวยสวยจริงครับสวยจริง อืม หลงรักเมืองอุทัยเลยครับที่เที่ยวเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ใครที่ชอบธรรมชาติชอบเที่ยววัดก็เยอะเลยนะครับเยอะเยอะเลย
โอ้ยวิวเวอร์วิวเวอร์
โอ้โหวิวสวยมากเลยครับวิวสวยมาก อุ้ย มาชมรายย้อนหลังกันได้นะครับเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไว้ให้ดูนะครับ
น่าจะสื่อถึง
โอ้
การเพาะปลูกการเลี้ยงสัตว์ของคนสมัยก่อนแสดงว่าเริ่ม
อันนี้เป็นโอ้โห
เลี้ยงสัตว์กันนานแล้ว เป็นยุคนี้
สวยครับสวยมากเลย
โคตรสวยอะ
เดี๋ยวพาดูภาพวาดอีกนะครับภาพวาดเยอะอยู่นะฮะ
แต่คนที่มาก็ยังเขียน รักษาความโบราณไว้ ไม่รู้ไอ้ดำๆเป็นรอยใหม่รอยเก่าน่าจะรอยเก่าแล้วแบบ มันโดนอะไรปะ มันจางไปอะไอ้รอยดำๆอะ
โอ้ย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
มาเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วถ่ายรูปนะ
เดี๋ยวขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับมาชมย้อนหลังกันได้ขอบคุณน้องๆมากๆเลยน้องกิตนะครับน้องเก๋ เอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เวอร์เวอร์จริงๆ ใช้คำได้เปลืองมาก
ขอบคุณน้องโกะด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับสงสัยน้องโกะนี่เข้ามาเที่ยวแล้วมั้งครับเนี่ย
โอ้ยยุง
สวยสวยมากครับ สวยมาก ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ